สบายดี สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศนะ มาพบกับช่องสาวแพงมื้อนี้กะอยู่เฮือนคือเก่าเนาะพี่น้อง พอดีอันน้าบ่าวเพิ่นมาต่อไฟให้เนาะพี่น้องเนาะ บัดกะเฮือนเฮากะสิฮุ่งสิแจ้งกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่กี้ใช้แต่ดอกไฟ ดอกน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ พอได้เห็นฮุ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่อันนี้เพิ่นมาต่อไฟให้เนาะพี่น้องเนาะ ลูกกะสิหลับแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งก่อน เพิ่นก็เฮ็ดสวิตช์เนาะ อันนี้สงสัยเป็นพัดลมพี่น้อง
เฮ้ย สวิตช์พัดลมใส่
พัดลม คันอยากใส่ก็ได้ บ่อยากใส่ก็ได้
ต้องได้ใส่แล้ว พัดลมแฮง เปิดแล้วมันจะลม
เปิดทำไม
ประกันไหม
เปิดทำไม อันนี้เป็นห้องของสาวแพงเองนะพี่น้องเนาะ ก็อยากมายุมายะ ยังบ่ทันได้ลงโต เกาะเด้อ อา คันย่านแว่นแตก ห้องก็ยังบ่ได้เมี้ยน ตัวนอกเพิ่นก็เฮ็ดเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ต่อแล้ว เพิ่นก็เริ่มต่อฟืนต่อไฟแล้วพี่น้อง มีสี่แจนะแบบนี้ อุปกรณ์เพิ่น เบิดหลายเติบเลยเนาะพี่น้องเนาะ เขาไปนอนอยู่ห้องเมื่อคืนนี่ก็มืดนะพี่น้องเนาะ ย่านแต่แมงไม้นี่แหละ ปกติสมัยสินอนอยู่นอกแบบนี้นะพี่น้องเนาะแต่ว่าแมงไม้มันหลายพี่น้องเอ้ย ย่านมันไต่เข้าหูลูกนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเป็นหยังคืออัน เขาเป็นบ่เขาไปนอนในนะพี่น้องมันไผบ่เห็นหุ่งพี่น้องไผดอกเดียวเนาะมันแบบดอกเดียวพออยู่นอก เริ่มบ่เห็นหุ่งก็เลยได้นอนนอก มื้อนี้เพิ่นเลยมาต่อให้พี่น้องมาเข้าไฟให้เบิดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสิเป็นอะไรสะแพงก็ ไปลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิหุ่งแบบใด เพิ่นตอบแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ไม่เริ่มเฮ็ดแต่วานนี่แหละพี่น้องแต่ว่า มันบ่แล้วเนาะเพิ่นวานเพิ่นก็มาซุบสายซื่อๆพี่น้อง เฮือนใหม่ก็ยังบ่ทันลงตัวเนาะเพราะว่า ยังก็ยังบ่แล้วพี่น้องเฮามาอยู่ก่อนอาศัยแบบว่า อยู่ก่อนนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮือนในมัน คับแคบพี่น้องเอ้ย ร้อนทีนี้ก็ยังร้อนเลย นอนแล้วนี่ หลับแล้ว สะพานใหญ่บ่ได้บ่หมด
อืม
มันคือมีลานกดแท้นะ อีหยังมันแบบนี้
บี
CB แบบสวิตช์มันงับลงงับขึ้นน่ะบ่ เอาเด้อ ยังบ่แล้วนะพี่น้องเนาะก็เลย ต่อ ลูกแอะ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 บิดแม่วันนี้จะขางจะสิไปใส่ได้นะลูกเนาะ ไปใส่ก็บ่ได้พี่น้อง เฮ้อ ใส่แผ่นมา อันนี้ก็ต่อนะเนาะ กินใส่ลุ่มบ่
กินแล้วมันเย็น
ตอนเพลพี่น้องกินข้าวกับปิ้งไก่ตำบักถั่วตำบักหุ่งนะพี่น้องเนาะ บ่มีสาดได้สาดเขาเมื่อเบิดเลย
เป็น
หือ
ไม่มี
ไม่ใช่
ถึง
ไม่ใช่บ่ สาดคือว่าเอ้ยน้อยเอาเมื่อแล้วบ่ป่า กินเพิ่นนะพี่น้องเนาะ ลูกเพิ่นอยู่คนเดียว นี่ก็อุปกรณ์เนาะพี่น้องเนาะ ในการเฮ็ด ในการต่อไฟพี่น้อง เบิดหลายล้านเติบเลยพี่น้องเนาะ เครื่องก็บ่แม่นถูกๆ เดี๋ยวนี้อิหยังก็แพงพี่น้องเอ้ย แบบนี้แพง แพงก็บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นว่าหยังนะพี่น้องเนาะ มันสิซื้อดอกผอกดอกไผ่พี่น้องเอ้ย ป้า เพื่อสิเฮือนหลังหนึ่งได้นี่ บ่แม่นง่ายนะพี่น้องเนาะ ขนาดนี้ยังบ่แล้วนะพี่น้องเนาะ ยังเบิดโตไปเลยพี่น้องเอ้ย เคาะขอดใส่พี่น้อง อันใดก็เคาะขอดใส่ เพื่อสิแล้วเฮือนหลังหนึ่ง นี่เพิ่นหากะต่อไฟพี่น้อง ยังบ่ได้กะโหลกกะโหลซะพี่น้อง มันเป็นห้องของสาวแพงเองนะพี่น้องเนาะ อยากหกแน่พี่น้อง เพราะว่ายังบ่ได้เมี้ยนบ่ได้มัดนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวแพงก็ออกมาจากห้องคลอดแล้วก็มาอยู่เลยพี่น้อง อันนี้ก็ใส่ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวแพงก็ยังบ่แข็งแรงเต็มร้อยนะพี่น้องเนาะ แบบว่าสาวแพงก็เพิ่งผ่าคลอดมา บาดก็ยังบ่เซานะพี่น้องเนาะ ก็เลยยังบ่ได้เมี้ยนบ่ได้มัดพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ไปตลาดตะลีว่าสิซื้อของมา สิซื้อเครื่องซื้อของมา อันใส่เครื่องนี่แหละพี่น้องเอ้ย ว่าสิหาซื้อเข่ง ซื้อกาง และซื้อสาดน้ำมันให้พี่น้องมาปูก่อนนะพี่น้องเนาะ คันกะโหลนี่คือสิยังบ่มีเงินซื้อเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องเอ้ย อาศัยแต่ได้แต่ค่านมลูกนั่นเลยนะพี่น้องเอ้ย ยังด้นเพื่อสิได้กะโหลกะ นอนสาดยางไปก่อนนะพี่น้องเนาะ เพดานก็ยังบ่ได้ง่ายพี่น้อง อ่ะ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องเนาะ ก็ฝนตกมาเฮาก็บ่เปียกพี่น้อง สาวแพงก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องเนาะ เฮาก็เอาตามงบประมาณเฮาพี่น้องเอ้ย ลม ลม ลมมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อากาศดีๆ ฮ้อนอยู่ แต่ว่าทางแถวเฮือนสาวแพงนี่มันจะลม บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ แม่ป้านะ สงสัยเพิ่นมาขอเงิน แดดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นย่าง ว้าโต ใจดูเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ พอดีเพิ่นกายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สาวแพงจะออกมา ฉะนั้นก็สิเอาน้ำมาให้เพิ่นกินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ น้ำก็มีอยู่ เพิ่นก็สิย่างไกลเติบเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง แดด แดด ลม ดอกคูณก็ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วพี่น้องเนาะ ดอกคูณก็เริ่มป่งแล้วพี่น้อง ใครอยากได้ก็มาเก็บเอาเด้อพี่น้อง สุดสายพี่น้อง ส่วนหลายมันช่วงสงกรานต์หรือว่าสงกรานต์นะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะเอาดอกคูณไปอันเหน็บใส่เฮือนบ่ เหน็บใส่รถใส่รางบ่ ให้ค้ำให้คูณนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นเฮาอันคนลาวเฮ็ดแบบนี้นะพี่น้องเนาะ ค้ำคูณหรือว่าเอาไปอันเฮ็ดน้ำอบน้ำหอมน้ำขี้หมิ่น เพื่อหดสรงอันผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าไปสรงพระนะพี่น้องเนาะ อ๋อ ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย แดด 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 อากาศแบบนี้ก็คือช่วงสงกรานต์เลยนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศคือสงกรานต์ เพราะว่าสงกรานต์ก็ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเนาะ เหลืออีกประมาณบ่ฮอดเดือนนะพี่น้องเนาะ 10 20 ไปมื้อนะพี่น้อง ไวๆ นะพี่น้องเนาะ ผ่านไปไวดีเวลา เพิ่นซื้อดอกไผ่มาใหม่พี่น้อง ใส่แบบนี้นะพี่น้องเนาะ มันก็หุ่งอยู่บ่นะดอกนี่ฮะ หุ่งคักอยู่บ่นี่กะ ดอกงามมัน อันนี้ใส่ในห้องตัวนี้ ตัวนั้นใส่นอก มันเป็นหุ่งคัก ดอก เจ็ดดอก 12 ดอก ทางดอกใหญ่ สานกับมาเยอะมาเยอะเป็นพี่น้อง มีสองอันนะ นอนคักนอนแหน่เลยจ้ะ ฝนก็สิตกแล้ว ครึ้มมาเลย ไปซื้ออุปกรณ์มาใหม่ เพิ่นน้องสาวซื้อมาพี่น้อง มีสายไฟ แล้วก็มีดอกไม้พี่น้อง ติดตามพี่น้องเนาะว่าแล้วมาสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ล้างถ้วยนะพี่น้องเนาะ พอดีแม่สะแพงมากะ เอาหลานไปเอาหลาน แล้วสะแพงก็ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อ่ะ ผู้ อุ้มมาแล้ว ส่งเลยเด้ สองเต้ามันอยากบูดเด้ น้องนอนอยู่บ่ฮะ ตื่นแหละ <laughs> แอะแล้ว แอะ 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 เบิดมื้อนี้จักวัน ออกมานอกพี่น้องบ่ หาวอยู่พุ้น เอา มันเย็นอยู่เลยแม่ บอกจะมันลมได้ สิหนึ่งเข่าก่อน
อะถุงทิ้ง อะถุงทิ้ง ถุง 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 ถุง
ได้อยู่บ่
ถุง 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 เอามาพี่แม่ แม่สิแขวน
จะน้อย
ฮะ
เอาไฟก่อน
อะถุง
โอ้ย แดดเด้
นะ ลงมาทางนี้ลูก
ฮะ มันสั้นเลย
กระถุงทิ้งถุง กระถุงทิ้งถุง วาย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  มันสิได้เฮ็ด อีสังอันนี้ฮะ มันจะได้เห็ดอีสังอันนี้ฮะ เยอะอะไรเงี้ยเลย
หืม
มันจะได้เห็ดอีสังอันนี้ฮะ
เยอะอย่าง
ก็ลูกนี่แหละ
เนี่ย
สุกมวยแหละ
ป้อนนมมันก่อนเดี๋ยวมันก็นอน
หืม เนี่ยมาข่าวลายอยู่บ่
ขอเย็นลายอยู่เลย โอ้เพลง
หัว
โอ้ยลูกรับแต่กำลังถ้วยแบบนี้
น้ำเม็ดเนาะ ได้ล้านสองคนแล้วน้ำเม็ดเนาะ
ยังอ่ะ
ยุมหนาลูกข่อย
อย่าได้แม่น
ยุมหนาลูกล้านข่อยแล้ว
อย่าได้
ยุมหนาโอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ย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  มึงให้พ่อมึงเห็นยัง
ได้พอมันเอาหลาน
อ่าฮะฮะ
พอมันอุ้มลูกมัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ให้เรามาเห็ดให้
ใช่ ฮะ
เงินกับ
เล็ดมิ้นคูณหนาลูก เอานางมาเอาร้านแน่ มาเอาร้านแน่
เอาอีไม้บ่
บ่บายได้บ่สบาย
หืม
บ่ยอมได้ บ่ยอมน้องเลย โอ้ย
เออ
ลมพัดมาทางนี้
ยังแดดจะได้4-5 โมงอีกแล้วเนาะ
ลมพัดมาทางนี้บ่
อะ
คิ้วเด้
ยังผัดไปอยู่บ่
ดมตีนเนาะ ว้ายว้ายว้ายจกตาน้องเลย พอมันหายได้หักษาลูกเขาบุกถึง <laughs>
ห้องสิบ่เฒ่าบ่
วันนี้ก็ตื่น <laughs> มีคนห้องใส่หูคนนี้ก็ตื่น อย่ายุบตาน้องนะลูก อย่ายุบตาน้องนะนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงลูก นั่งลงเอียงตึงเออนั่งลง โอ้ยหิวเด้ ยัน อย่าย่อนักเด้อ ยาแล้วป้าไม่ทันแล้ว เออมันผัดไปทางนั้นเออ พอสีแม่มัน
เป็นหยัง
กดขี้ขา
แสบเด้
เดี๋ยวเถ่ามาเลย เถ่ามาเลย ว่ากุ้มได้สองคนว่ากุ้มเลยเอ้ยเท่าน่ะซื้อน้ำมาให้กินเดี๋ยวไม่แห้งดิ ไม่แห้งไว้เถอะแล้ว เอาอีมินนะเฮ้ย เอามันขุบอยู่นี่
เออนี่
อีมินนี่
เธออยากนะ
ควรกันมาแต่ทางนี้เงินเอ้ย
เออ
บอกจะหน่อยจะหน่อย
ลมมาจากเหนือ
เรียบร้อยพี่น้อง ล้างผักต่อบัดนี้
บ่แม่นว่านั่นมันสิเจ็บปาก
กระตุกมันกระตุกช่วยเขา
เขามีแล้วเนาะซื้อแนวเสร็จมาเดี๋ยวเสร็จดีนะ
มึงเสร็จอยู่บ่อะไร
เอา
บ่ได้เสร็จ
อันนั้นแพมเพิร์สเออเบิร์ดเบิร์ดว่ะ
ซื้อมาบ่ได้เสร็จ
แค่เปียก
บ่แค่เปียกใช่มันเป็นแอลกอฮอล์ อันนั้นผ้าอ้อม
คือมันก็คือผ้าอ้อมอะ
ผ้าอ้อมเหี่ยวมัน
แพ้แทนเสร็จรีดเลยเฉพาะเลย
จักแล้ว มันกินนมอะไรมันมักเป็นคราบ
อืม
อีหมิ่นกูยังหยาบเสร็จไหม
เตยเตย เตยเตยเตย
โอ้โอ้เด้อโอ้โอ้เด้อ
เตยเตยเตย
สิไม่ได้
โอ้โอ้เด้อ
คือยัง สมเชยสมเชย
อีแพนไปเฮือน
สมเชย
เร็ว
แพทแปลวเตา
เห็นยัง
น้ำของน้ำ
สระน้ำในห้องน้ำ แพทไปสระน้ำในห้องน้ำ
อ่ะพี่น้อง อ่ะ เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะต่อไฟให้ ลูกก็นอนนะพี่น้องเนาะ ได้ไฟใหม่พี่น้องก็ต่อให้เพื่อนนะพี่น้องเนาะ ไฟนี่ก็เพลงก็จักสิได้หรือบ่เนาะเนาะ เรียบร้อย ใส่ให้เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยนะหอนก็ สะแพงก็สิได้ขอปิดคลิปนะเพียงเนาะ สุดท้ายนี้สะแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำนาบ่าวเพิ่นเนาะที่มาต่อไฟให้ที่มอบแสงสว่างให้ครอบครัวพวกเฮาเนาะ ถ้าบ่ได้นาบ่าวนี่ก็คือสิเสียเงินหลายเติบเพียงเนาะเพิ่นก็มาต่อให้ เพิ่นก็นอนแล้วลูกชายก็ สุดท้ายนี้สะแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำ พ่อแม่พี่น้อง FC นะพี่น้องเนาะที่เขามากดไลค์กดแชร์เขามาให้กำลังใจสะแพงตลอดมาพี่น้องถ้าสะแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่บ่ถึกบ่ต้องบ่จบบ่งามคลิปนี้ก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC นะพี่น้องเนาะสะแพงก็ ขออวยพรอวยชัยพ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีคลิปนี้ก็กราบสบายดี